สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอในรายวิชาเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ และในวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันในหน่วยที่หนึ่งครับ ในหัวข้อเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเครื่องมือวัดนะครับ การวัดนะครับเป็นพื้นฐานสำหรับวิทยาศาสตร์ ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีนะครับ และในงานอุตสาหกรรม โดยนำผลการวัดค่าประมาณต่างๆ ไปเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐาน เพื่อหาข้อบกพร่องหรือจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไข ทำให้ดำเนินการของระบบต่างๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องนะครับ และในสไลด์นี้นะครับ เราก็จะมาศึกษาความหมายที่เกี่ยวข้องกับการวัดครับ หนึ่งนะครับ เครื่องวัดนะครับ หมายถึงเครื่องมือหรือมาตรวัดที่ใช้วัดปริมาณต่างๆ ทั้งปริมาณทางไฟฟ้า ปริมาณทางวิทยาศาสตร์ ปริมาณทางกล หรือปริมาณอื่นๆครับ สองนะครับ การวัดนะครับ หมายถึงกระบวนการที่ทำการเปรียบเทียบปริมาณที่ไม่ทราบค่ากับค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้นะครับ สามครับ ความถูกต้องหรือความแม่นยำหมายถึง ความใกล้เคียงระหว่างค่าที่วัดได้กับค่าที่เป็นจริงครับ สี่ครับ ความละเอียด หรือความสามารถแยกแยะนะครับ หมายถึงความสามารถของเครื่องวัดจะตอบสนองต่อการวัดค่าที่เปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดครับ ห้าครับ ความเที่ยงตรงนะครับ หมายถึงความสามารถของเครื่องวัดที่วัดแต่ละครั้งมีความแตกต่างของค่าวัดได้น้อยมาก เมื่อใช้เครื่องมือวัดนั้นไปวัดปริมาณของตัวแปรเดิมครับ หกครับ ความคลาดเคลื่อนนะครับ หมายถึงความแตกต่างระหว่างค่าที่วัดได้กับค่าที่เป็นจริงครับ เจ็ดครับ ความไวนะครับ หมายถึงความไวในการตอบสนองของเครื่องวัดไฟฟ้าที่มีผลต่อกระแสไฟฟ้าเต็มสเกล จะมีหน่วยเป็นโอห์มต่อโวลต์ครับ ส่วนสไลด์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นหน่วยของการวัดระบบ เอส ไอ นะครับ แบ่งได้เป็นสองหน่วยนะครับ หน่วยแรกนะครับจะเป็นหน่วยพื้นฐานประกอบด้วยหน่วยเสริมและหน่วยอนุพันธ์นะครับ ก็จะเป็นดังหน่วยพื้นฐานนะครับ ก็จะเป็นดังตารางเลยนะครับ ก็จะมีหน่วยเสริมและหน่วยอนุพันธ์นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นการลดทอนและการขยายของหน่วยนะครับ การลดทอนและการขยายหน่วยนะครับ ช่วยให้การอ่านค่าและเขียนตัวเลขนั้นเข้าใจได้ง่ายขึ้น แม้ว่าจะมีค่ามากหรือน้อยก็ตาม โดยเลข ที่ใช้นะครับจะเป็นเลข สิบ ยกกำลังนะครับ ประกอบด้วยเลข สิบ เป็นฐานนะครับ และเลขชี้กำลัง ที่มีบวกและลบนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับก็จะเป็นเครื่องวัดที่ใช้ในงานไฟฟ้ากำลังนะครับ เครื่องวัดที่ใช้ในงานไฟฟ้ากำลังครับ ปัจจุบันมีจำนวนมากมายหลายชนิดนะครับ และมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งชนิดชี้ค่าหรืออนาล็อกนะครับ และมีชนิดดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลเป็นชนิดแบบตัวเลขนะครับ ส่วนสไลด์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ สัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ มีไว้เพื่อแสดงคุณลักษณะของเครื่องวัดนั้นๆนะครับ เพื่อให้การนำไปใช้ได้ถูกต้องและปลอดภัยนะครับ ส่วนใหญ่จะแสดงไว้ด้านหน้าของเครื่องวัดไฟฟ้าครับ เช่น บริเวณสเกล บริเวณสวิตช์ บริเวณย่านวัดเป็นต้นนะครับ การกำหนดสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องวัดไฟฟ้าครับ แบ่งได้เป็นสี่ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งครับ สัญลักษณ์ของบอกชนิดของเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ ชนิดที่สองครับ สัญลักษณ์บอกโครงสร้างของเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ สามครับ สัญลักษณ์บอกตำแหน่งของการวางเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ และสี่ครับ สัญลักษณ์บอกค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ส่วนสไลด์ถัดไปนะครับ จะเป็นในหัวข้อความคลาดเคลื่อนครับ การวัดไฟฟ้ามีความคลาดเคลื่อนนะครับ และเกิดจากสาเหตุดังนี้นะครับ หนึ่งครับ ความคลาดเคลื่อนเชิงระบบนะครับ มีสาเหตุดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ความคลาดเคลื่อนของเครื่องวัด เป็นความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากโครงสร้างระบบของกลไกนะครับ หนึ่งจุดสอง ครับ ความคลาดเคลื่อนจากสภาพแวดล้อม เป็นความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอกเครื่องวัด รวมถึงสภาพเงื่อนไขที่ใช้เครื่องวัดนั้นๆด้วยครับ สอง นะครับ ความคลาดเคลื่อนโดยผู้วัดครับ เป็นความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากผู้ใช้เช่น วัดผิด หรืออ่านค่าผิดพลาดนั่นเองครับ สาม ครับ ความคลาดเคลื่อนแบบสุ่มนะครับ เป็นความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่จะสังเกตที่ได้จากการวัดหลายๆครั้งนะครับ ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งครับ สไลด์ถัดไปนะครับ จะเป็นในหัวข้อการคำนวณค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ค่าความคลาดเคลื่อนจากการวัดทางไฟฟ้านะครับ ประกอบด้วย ค่าความคลาดเคลื่อนสมบูรณ์นะครับ คือค่าประมาณความแตกต่างระหว่างค่าที่เป็นจริงกับค่าที่วัดได้นะครับ สองครับ ค่าความคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ของย่านวัดนะครับ ค่าหมายถึงค่าที่ผิดพลาดไป จากค่าที่วัดได้เทียบกับค่าที่เป็นจริงโดยคิดเป็นร้อยละครับ สาม ครับ ค่าความแม่นยำหรือค่าความถูกต้องนั่นเองครับ หมายถึงความใกล้เคียงระหว่างค่าความเป็นจริงกับค่าที่วัดได้ของตัวแปรที่ถูกวัดครับ สี่ ครับ ความเที่ยงตรงหมายถึง ความใกล้เคียงของค่าที่วัดได้ จากการวัดตัวแปรตัวเดียวกันในการวัดหลาย ๆ ครั้ง กับค่าเฉลี่ยทางการวัดทุกครั้งครับ สไลด์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในหัวข้อคลาสของเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ คลาสของเครื่องวัดไฟฟ้าครับ หมายถึงตัวเลขที่บอกเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนของการวัดแต่ละย่าน เขียนเป็นตัวเลขบนสเกลหน้าปัดโดยผู้ผลิตนะครับ เช่น คลาส หนึ่งจุดห้า คลาส สอง คลาส สองจุดห้า เป็นต้นครับ เครื่องมือวัดที่มีคลาสต่ำจะมีค่าความคลาดเคลื่อนต่ำกว่าเครื่องมือวัดที่มีคลาสสูงนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในหัวข้อเรื่องการบำรุงรักษาเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ เครื่องวัดไฟฟ้าส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ทนต่อการกระแทกหรือการใช้งานอย่างหนักครับ และการขาดการดูแลดังนั้นผู้ใช้จึงต้องดูแลรักษาทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการใช้งานเพื่อประสิทธิภาพการใช้งาน และการยืดอายุการใช้งานครับ วิธีการใช้และการบำรุงรักษาเครื่องวัดไฟฟ้าโดยทั่วไปมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ครับ รักษาสภาพให้ใช้งานได้ตลอดเวลา เช่น สายวัด ฝาครอบ สกรูต่างๆ เป็นต้นครับ สอง ครับ จัดเก็บในตู้ที่มีการดูแล มีการป้องกันฝุ่นละออง ให้ห่างจากความร้อน แสงแดด และความชื้นครับ สาม จัดเก็บคู่มือการใช้งานให้สะดวกต่อการค้นหาและตรวจซ่อมตามคู่มือครับ สี่ ควรมีการปรับแต่งเครื่องวัดที่ผ่านการใช้งานมาเป็นระยะเวลานาน ห้า ครับ ควรระมัดระวังอย่าให้เครื่องวัดได้รับการกระแทกเป็นอันขาด หก นะครับ เครื่องมือวัดที่ไม่ได้ใช้งานมาเป็นระยะเวลานาน ควรถอดแบตเตอรี่ออกครับ เจ็ด ครับ ก่อนใช้งานควรปรับย่านวัดให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องทุกครั้ง และเลือกย่านวัดให้เหมาะสมกับค่าประมาณที่ประมาณไว้ แปด นะครับ ผู้วัดต้องตรวจสอบตำแหน่งศูนย์ของเข็มชี้ก่อนทำการวัด และอาจจะต้องปรับถ้าจำเป็น มิฉะนั้นค่าผิดพลาดของการวัดจะเพิ่มขึ้นครับ เก้า นะครับ กรณีที่ฟิวส์ขาด ห้ามนำลวดทองแดงมาแทนฟิวส์ และในวันนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังจนจบนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ